ดันดนดูสิ คลองแห่งนี้มีอะไรบ้าง นี่จะได้มีความประทับใจ วัฏจักรธรรมชาติ แนวหิน ที่น้ำพัดลงมาจากภูเขา หลายสิบปีหลายร้อยปีแล้วนะ คลองอันนี้เวลาน้ำท่วมที่อำเภอเกาะช้างน้ำจะไหลแรงมาก เต็มพื้นนี่ฮะน้ำ ไหลกัน นี่ครับร่องรอย ของความสูญเสียยังอยู่ นี่ สูงท่วมหัวเลยฮะ ระดับน้ำที่ไหลลงจากเขา พาดผ่านคลองนี้ไหลผ่าลงทะเล ร่องรอยความเสียหายยังค้างคาอยู่ ร่องรอยแห่งความเสียหาย ต้นไม้ โดนพัดหักโค่นล้มมา กองไว้ที่นี่เลย คันดิน ที่เป็นสันคันคลอง โดนน้ำเซาะ จนจะพังหมดละ ฝั่งนี้เป็นป่า เทือกเขาอยู่ กระแสน้ำพัดวิ่งผ่านมาทางนี้เลยเนี่ย จะพาไปดูที่มันจะออกตรงไหน ผมยังไม่เคยมาเหมือนกัน แถวนี้มาครั้งแรก ช่วง น้ำ ท่วมเกาะช้าง แถวนี้น้ำแรงมากเลย ออกมาอีกทางหนึ่งทางร่วมเนี่ย นี่อีกเส้นทางหนึ่ง ผมเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ทางนี้ไปไหนนี่มีกระไดลิงด้วย มีกระไดลิงด้วย ร่องรอยของต้นไม้ใหญ่หักโค่น เพราะ ความรุนแรงของกระแสน้ำ เมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ ที่อำเภอเกาะช้าง ร่องรอยของน้ำ ไหลมาเก็บไว้ นี่เก้าอี้ ตอนน้ำท่วมหนัก พัดพามาถึงนี่เลย ต้นไม้ใหญ่ล้มระเนระนาด ตรงนี้เป็นเวิ้งน้ำ นี่ก็เป็นคลองแยกมาอีกคลองหนึ่ง มาไหลรวมกันตรงนี้3คลองแล้วนะ3คลองละ ความแรงของกระแสน้ำพัดต้นไม้ใหญ่ทั้งต้นมาเลยนะฮะ ร่องรอยความเสียหาย อ้าว มีช้างเดินด้วยนี่ขี้ช้าง ขี้ช้าง แสดงว่านี่เป็นทางเดินของช้างอย่างนั้น ของฟานช้างของปางช้างต่างๆพานักท่องเที่ยวมาเดินที่นี่ ร่องรอยการผ่าไม้ ตรงนี้เป็นเวิ้งน้ำ ไม่รู้น้ำจืดหรือน้ำเค็มตรงนี้ ต้องเดินข้ามน้ำมา เดินทางต่อไปอีก น้ำใสมากเลย ตรงนี้มีที่ก่อสร้างด้วย ให้รู้ว่า เป็นอะไรของเขา มีทางเดินมาเล็กๆเล็กๆ นั่น สวยไหม ทิวเขา อำเภอเกาะช้าง สวย ฝั่งนี้เดินไปไหนเนี่ย โอ้ยสงสัยออกทะเลละ คลองนี้ สงสัยออกทะเลละ อันนี้เป็นสวนโบราณ อายุเยอะละ ดูสิมีทางเดินไปไหนต่อ น้ำพัดพา ล้อรถแทรกเตอร์มาถึงนี่เลย โต๊ะหงายท้องอยู่นี่ จะไปโผล่ไหนเนี่ยผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะเนี่ย เส้นทางเส้นนี้ ยุงเยอะ หยุดเดินไม่ได้เลย เป็นป่าดิบไปเลยนะฮะ ไม่รู้จะไปเจออะไรต่อไปข้างหน้าลุยเอาเนาะ ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ไปดูที่มีอะไร ฝูงนกกระยาง หากินปลา เอา เจอบ้านคนละ ออกสู่ข้างนอกละ เดินไปเดินมาเข้ามาโผล่ ตรงนี้เอง เส้นทางที่นี้ก็ไปทะเลเหมือนกัน อันนี้ เป็นอนามัย มันเป็นวัดลิบๆมันเป็นวัด อันนี้ก็ไปถนนใหญ่
เอาน้ำมันอยู่เลย
มาโผล่ตรงนี้มีค่ายมวยด้วย เห็นไหม รับทุกชาติเลยดูธงชาติเลย ของทุกชาติเลยดู ค่ายมวย สุดท้ายแล้วก็มาโผล่ถนนใหญ่ตรงนี้ เดินดูป่าสรอบหนึ่งดีเหมือนกัน ไม่เคยทัศนศึกษาในการเดินสักที วันนี้เดินเป็นครั้งแรกเลย ของอำเภอเกาะช้าง โอเค จบคลิปนี้แค่นี้นะครับ จากรายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดานะครับ ไม่เคยเดินเลย ลองเดินดูหน่อยว่า ภูมิประเทศอำเภอเกาะช้างเป็นยังไง สุดท้ายก็ โอเคนะ โอเคอยู่ นี่ครับโผล่ที่นี่เลย นี่ โผล่ฝั่งนี้เลย เขตชุมชนเหมือนกัน โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะฮะจากรายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาพาเที่ยวป่าที่เกาะช้างครับ ขอบคุณครับ